สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้โบกำลังจะเดินทางไปเมือง Cochem อ่านชื่อถูกหรือเปล่าวะ Cochem ตอนนี้เรากำลังเอ่อซื้อตั๋วที่จอดรถนะคะ
Okay.
เราก็ซื้อตั๋ววันไปเลยนะคะ เพราะว่าสามชั่วโมงสี่สิบห้ามันมันน้อยไป เผื่อเราอยากเดินเล่นอะไรอย่างนี้เนาะ เราก็มาจอดรถของเราตรงนี้นะคะ ที่จอดรถในเมือง ตอนนี้โบก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะผ่านจุดเอ่อจอดรถบัสของเมืองนะคะ ขึ้นรถบัสอะไรก็มาขึ้นได้ที่จุดตรงนี้นะ แต่เรากำลังจะเดินไป ticket office กันนะคะ โบเดินมาเจอสถานีชาร์จ e-bike นะคะ ดีมากเลยเนี่ย ใครปั่นจักรยานมาเมืองนี้นะคะ สามารถมาชาร์จ e-bike ได้นะคะ จักรยานไฟฟ้านะที่ดี เฮ้ยดีอะเหมือนเป็นเมืองที่แบบทำมามีทางจักรยานทางคนเดินดีมากเลยนะ โอคนก็มาแบบนั่งพักนั่งเล่นกันเพราะว่าเราจะเห็นปราสาทนู้นนะคะ อยู่ด้านบน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนปราสาทกันด้วย แต่เราจะไปนั่งเรือกันก่อนนะ ซึ่งวิธีการเดินทางมาที่เมืองนี้นะคะ ก็สามารถนั่งรถไฟมาได้เนาะซึ่งสามารถนั่งจากเมืองอูมนะคะ ไปลงที่คอปเลนส์แล้วก็ต่อรถไฟสาย local ของคอปเลนส์มาลงที่ Cochem ที่นี่นะ ก็สามารถก็นั่งมาได้นะคะ แต่ว่าตั๋วประมาณไปกับแพง <laughs> ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบยูโรนะ ต้องมาซื้อตรงนี้นะ ตรงนี้น่าจะถูกต้องที่สุด นี่นะคะ พาโนรามาที่เราอยากมานั่งเป็นเรือพาโนรามานะคะ ก็จะมีรอบสิบโมงครึ่งสิบสองโมง บ่ายโมงครึ่งสิบห้านาฬิกา สิบหกสามสิบแล้วก็รอบสุดท้ายสิบแปดนาฬิกานะคะ เออราคาสิบสี่ยูโรเนาะแล้วก็เด็กสี่ขวบถึงสิบสามปีเก้ายูโรโอเคเขาให้เราไปเลยเรือเขารอเรา <laughs> ฮัลโหล
Herzlich willkommen. Okay.
โอเค โอ้อ๋อมีห้องอาหารนะคะ ด้านใน Dankeschön. โอเค อ่ะเรานั่งในร่มกันก่อน ตอนนี้เรือออกแล้วนะคะ เหมือนเขามีที่ขายตั๋วเยอะมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีอีกนะ แต่ว่าเราไม่รู้เป็นเรือแบบไหนนะคะ นี่ก็จะเป็นสไตล์บ้านริมน้ำของเมืองนี้เนาะ โรงแรมก็เยอะอยู่นะคะ ที่จริงโบอยากนอนในเมือง Cochem มาก แต่ว่าเรามาวันเสาร์ซึ่งเต็มแล้วก็ราคาแพงเนาะ โบก็เลยขับออกไปนอกเมืองสักหน่อยนะคะ ก็จะได้ราคาเอ่อถูกขึ้นมานิดนึง ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ยูโรนะคะ ที่โบจอง เดี๋ยวเราไปดูกันตอนเย็นว่าโรงแรมที่โบจองนั้นเป็นยังไงนะ ตอนนี้เราก็มานั่งวิวชมเมือง Cochem กันก่อนนะคะ บนเอ่อแม่น้ำโมเซล ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะ โอเคอยู่ ถามไกด์มาร์กก่อนนะคะ คุณมาร์กเป็นไกด์ของเราวันนี้
Famous sightseeing.
เออแต่เขามีลำโพง audio อธิบายไกด์นะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ เพราะว่าถ้ามาล่องช่วงแบบเย็นๆอย่างเงี้ยบรรยากาศน่าจะดีนะ เออ เนี่ยเขาเปิดไฟด้วยนะคะ ก็ไม่รู้เปิดทำไมนะ <laughs> นี่เป็นมุมย้อนกลับไปนะคะ ตอนนี้เรือกำลังจะเลี้ยวแล้วนะคะ เหมือนเขากำลังจะเลี้ยวกลับ เราน่าจะได้ประมาณ สามสิบ นาทีละ ไปกลับชั่วโมงหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะกลับขึ้นฝั่งกันแล้วนะคะ ก็ชั่วโมงหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ชั่วโมงหนึ่งเนาะ ไปกลับกินเบียร์ขวดหนึ่งแบบ อา อากาศดี บรรยากาศดีนะคะ อืม ดีมากโบแนะนำนะคะ ต้องมา ตอนนี้เราก็ออกมาจากเรือแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ข้างบน Cochem Castle กันต่อนะ ตอนนี้บ่ายสองโมงสามสิบห้า ก็คือเราจะต้องขึ้นคันนี้บ่ายสองโมงสี่สิบห้านะคะ มารอขึ้นรถบัส เราจะขึ้นไปบนปราสาท Cochem ด้านบนนะคะ ตรงนี้นะ ดูมินิบัสน่ารักมากเลยนะคะ มาแล้วเจ็ดศูนย์หนึ่ง คันแบบเล็กๆ น่ารักน่ารักมาก <laughs> รถบัสแบบน่ารักน่ารักนะคะ ตอนนี้เราได้ตั๋วเอ่อหนึ่งวันนะคะ เป็นตั๋วรถบัสหนึ่งวันสองคนเก้ายูโรเจ็ดสิบนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนด้านบนปราสาทกันนะคะ มาถึงแล้วนะคะนี่ ปราสาท Cochem แต่รถเขาน่าจะพาไปถึงหน้าประตูนะ <laughs> เพราะมันยังสูงอยู่นะคะ ตอนนี้เราก็ลงรถมินิบัสมินิแวนของเรามาแล้วนะคะ ก็ต้องเดินขึ้นไปต่อด้านบนนี้ โอ้โห เหนื่อยมาก ขนาดแบบให้รถบัสมาส่งเราเกือบถึงอะแล้วก็เดินต่อเองยังจะไม่รอด มาเมื่อกี้โบพักถ่ายรูปพักหายใจหน่อยนะคะ ก็เปิดเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น เขาเป็นปราสาทแบบตั้งอยู่ริมแม่น้ำโมเซลนี่นะคะ วิวเขาดีมาก โบเห็น roller coaster อยู่ข้างบนนู้นนะ สุดยอด เหมือนแบบเป็น park แบบสวนสนุกนะคะ ข้างบน ด้านบนก็ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูด้านบนปราสาทด้านบนนั้นต่อเนาะโอเค จะให้ดูวิวด้านหลังที่โบขึ้นมานั้นสวยมาก อ๋อ ทางนี้เป็นอะไร ticket เข้าไปด้านในนะคะ ซื้อตั๋วเข้า แปดยูโรห้าสิบ อันนี้ร้านขายของฝาก ตอนนี้โบก็ไม่ได้ตัดสินใจที่จะซื้อตั๋วเข้าไปด้านในนะคะ เพราะว่าแปดยูโรห้าสิบต่อผู้ใหญ่หนึ่งคนนะคะ ก็ราคาค่อนข้างแพง <laughs> เก็บเงินไว้กินเบียร์ดีกว่า เดี๋ยวโบว่าจะซื้อ magnet นะคะ อันนี้ คิดว่านี่นะ ราคาสองยูโรห้าสิบนะ เราได้ magnet แล้วเราก็จะเดินทางกลับ แต่ก็จะอาจจะชมวิวด้านนี้นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าวิวด้านนี้สวยมาก เพราะว่าเขามีรูปปั้นอยู่ตรงเนี้ย สวยอะ ตอนนี้โบก็ลงรถมินิบัสของเรามาแล้วนะคะ จากด้านบนปราสาทดาโบโน้น ก็เราจะมาเดินเล่นในเมืองกันต่อเนาะ อ๋อ
Sieben Euro fünfzig.
เขามีรถไฟเหลืองนำเที่ยวนะคะ อ่า ยี่สิบห้านาที เจ็ดยูโรห้าสิบ ตรงนี้นะ เจ็ดยูโรห้าสิบ โอเค ด้าน ด้านในเมืองนี้นะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูด้านในกันนะ ว่ามีอะไรดูบ้างนะคะ เมืองนี้
Ich sag mal's mal so, der ist noch
มีไวน์ด้วยนะนี่ มา Cochem ต้องมาซื้อไวน์นะคะ ร้านอาหารนะคะ นี่เซตไวน์นะคะ สิบแปดยูโรสามสิบ ยี่สิบสองยูโรแปดสิบ สามขวด น่าลองนะ
Viele Leute in Italy, die machen mit Wein und ganz überall.
<laughs>
Alles eng.
วันนี้ประตูทางเข้าเนาะ ประตูเมือง แต่บอกว่าเมืองมันน่าจะไม่ใหญ่มากนะคะ น่าจะเป็นเมืองเล็กๆ ตอนนี้เราเดินมาถึงใจกลางจัตุรัสของเมืองนะคะ มาร์คพลัสนั่นเองนะ ก็จะเห็นน้ำพุตรงนี้นะคะ เราก็เดินมาจากทางนู้น เป็นน้ำพุที่อุทิศให้กับนักบุญมาร์ตินนะคะ เป็นนักบุญอุปถัมภ์ของเมืองนี้เนาะ ตรงนี้นะคะ ตั้งอยู่ตรงกลางเลย เป็นที่ตั้งของศาลาว่ากลางที่เก่าแก่ นะคะ สร้างขึ้นในปี หนึ่งเจ็ดสามเก้า ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะ move on ไปกันต่อ เดินเล่นกันต่อนะคะ ก็ มีอะไรบ้างนะคะ Wine House ก็จะเป็นไวน์ซะ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แถวนี้เนาะ เดินขึ้นไปสูงหน่อย เข้าไปด้านในได้ บรรยากาศเหมือนแม่มดไหมมีไม้กวาด <laughs> มีไม้กวาดแขวนไว้หน้าร้าน โอเค น่ากินอยู่ ไป เข้าไปดูร้านนี้กันดีกว่านะคะ น่ากินอยู่ โอเค เราขึ้นไปนั่งด้านบนกันนะคะ ด้านบนก็เต็ม ของโบมาแล้วนะคะ เป็นสเต็ก lady size นะ นี่ แล้วก็ของพี่มากเป็น black fish นะคะ โอเค กินกันเลย ราคาปกติเช็คบิลมาสองคนสี่สิบสามยูโร มีโค้ก มีไวน์ เนาะประมาณนี้นะคะ นี่ก็มีรีสอร์ทเยอะแยะนะคะ ทางฝั่งนี้นะ ต้องมาเดินทางฝั่งแม่น้ำนี้นะคะ เพราะว่า ร้านอาหารนี้นะคะเขาอยู่ตรงริม ส่วนมากนะ ทางเข้าเขาจะอยู่ตรงริมถนนตรงนี้นะคะ มายืนถ่ายรูปวิวเก๋ๆนะคะ ถ้าใครแบบไม่อยากนั่งเรืออะไรอย่างเงี้ย แต่อยากได้วิวมุมแบบ เออไม่ต้องนั่งเรือ ก็ขึ้นมาบนสะพานนี้ได้นะคะ สวยเหมือนกันนะ เป็นจุดนี้นะคะ สวยมาก นี่สวยมากเลย นี่มองเห็นปราสาท Cochem นะคะ ด้านบน แล้วก็เห็นบ้านริมน้ำแบบนี้ โอ้โห สวย จบที่ Cochem นะคะ เราก็จะขับรถไปประมาณ สามสิบ นาทีนะ ไปเช็คอินที่โรงแรมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงแรมกันค่ะ ไปเช็คอินที่โรงแรมที่เราจะไปกันนะ ตอนนี้นะคะเราก็เช็คอินแล้วเนาะ เข้ามาห้องเรานะคะ เบอร์สิบสาม lucky number นะ เป็นเตียง
Hat Toilette.
อ่า มีห้องน้ำด้านในนะ โอเค ก็ว่าอยู่ เพราะว่าตอน book เขาก็บอกว่ามีห้องน้ำ โอเค เข้ามานะคะ เจออ่างล้างหน้า ผ้าขนหนู ผ้าเช็ดตัว และห้องอาบน้ำ โอเค สะอาดสะอ้านนะคะ ตามมาตรฐานเยอรมัน <laughs> ห้องเขาจะสะอาดนะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย